ปวดสะโพกร้าวลงขารักษาเยอะหายปวดน้อยให้ลองแก้แบบนี้ สวัสดีครับ ไม่อยากพามาหาหมอซัน วันนี้คุณใช่ไหมครับที่มีอาการปวดสะโพกร้าวลงขา คุณบอกว่าคุณรักษามาเยอะมากไม่ว่าจะเป็นการกินยาก็แล้วกายภาพก็แล้ว นวดก็แล้วกายภาพซื้อหลายคอร์สนวดอาการไม่ดีขึ้นบางคนไปฝังเข็มมาก็ไม่ดีขึ้น คุณมาบอกคุณต้องผ่าตัด วันนี้ถ้าคุณต้องการหายปวดไวโดยที่คุณไม่ต้องมาฝังเข็มกับหมอซันคุณลองกินยาดูก่อนอ่าถามว่ากินยาช่วยไงคุณดูเคสนี้ฮะคนนี้ปวดสะโพกร้าวลงขาแล้วก็เป็นมากๆทุกคนดูฮะอ่าอาการดีขึ้นนะเป็นปวดข้างขาตอนนี้ไปหาหมอเฉพาะทางกระดูกหมอทำกายภาพบำบัดหลายครั้งอาการก็ไม่ดีขึ้นเห็นไหมเหมือนคุณไหมเหมือนเห็นไหมขอรับยาแบบสองสัปดาห์ทานยามาสองวันอาการดีขึ้นมากเพราะเพิ่งอาการหายเกือบปกติแล้วค่ะ เห็นไหมครับเคสนี้ก็หายปวดได้แต่ทุกคนยังไม่ได้ฝังเข็มหมอซันนั่นคือการกินยาและถ้าคุณมาฝังเข็มพูดมันจะหายไปเลยแต่คุณไม่สะดวกไม่เป็นไรคุณลองกินยาดูก่อนหมอซันกินมาเยอะแล้วกินมาแยะแล้วไม่เห็นไม่เห็นดีขึ้นเลยคำถามวันนี้คุณกินยาครบถูกถึงหรือยังครบมีอะไรบ้างอันที่หนึ่งพาราสองคลายกล้ามเนื้อสามยาแก้ปวดอันที่สี่คุณอย่าลืมยาแก้ปวดเส้นประสาทอันนี้สำคัญมากๆถูกคือได้คือถูกต้องและปลอดภัยอันที่สามครับแล้วมาลงเรื่องตับเรื่องไตด้วยโอเคไหมทุกคนและเราให้ถึงคือปรับยาให้มันเหมาะกับการปวดของคุณไม่ใช่คุณปวดขนาดนี้คุณกินแค่นี้มันไม่หายหรอกครับต้องปรับยามันถึงด้วยให้ครบให้ถูกให้ถึงแล้วอาการคุณจะดีขึ้นเหมือนแค่นี้ใครชอบคลิปนี้พิมพ์ว่าดีมากหน่อยและใครสนใจมาช่วยพิมพ์สนใจใต้โพสต์วันนี้ไม่อยากพามาหาหมอซันสวัสดีครับ